ดกว่าล้านพุ่นน่ะ
แม่นไม้พยุงครับ ไปบึงกันเนาะเมื่อเวลา
ไปเบิ่งดู
สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่สถานีเรือนรขบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ
โอ้ตัดไว้โดนแล้วตัวซั่นน่ะ
ว้ายผลจะบึงแปรรูปเรียบร้อยถากเปลือกเรียบร้อยนะ
จนแห้งไว้ล่ะ อืมแห้งเรียบร้อย
นาวาเอกรานพเทวประทีปครับผู้บัญชาการนรขเขตหนองคายพันเอกสุจิรชัยมหาธรรมรองผอรมนและก็นายชัยณรงค์สุราดนัยป้องกันจังหวัดบึงกาฬและก็นางสาวกมลนิตยาการหานคำล่าผู้ช่วยปลัดฝ่ายป้องกันแถลงข่าวครับการตรวจยึดไม้พยุงแปรรูปจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ท่อนเฮ็ดเป็นกลมเป็นเหลี่ยมเรียบร้อยหมด
อืม
รวมปริมาตรอยู่ที่ สองจุดเก้าสี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ
โอ้แห้งไว้แล้วเด้ อืมแห้งไว้แล้ว
หากนำข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านมีมูลค่ามากกว่าหนึ่งล้านบาทพอดี
โอ
อื้ม เห็นมันเงียบดุนเลยตามจริงเนาะคดีไม้พยุงนี่ครับส่วนมากจะเป็นปัญหากัญชากับยาเสพติดเนาะ
อ่า ครับ ฮะเด้กำลังไล่สวยเลยล่ะ
ไม้พยุงนี่ก็เริ่มมาอีกแล้วที
กำลังไล่สวยเลย
โดยสืบทราบครับว่ามีการลักลอบครับไม่ได้เอาป่าดอกแต่ว่าเป็นลักลอบขนไม้พยุงนี่แหละครับไปขายนอกประเทศ
อืม
บริเวณริมโขงบ้านหันแห่นี่เด้หมู่ที่สามตำบลโคกกว้างอำเภอบุงคาจังหวัดบึงกาฬก็เลยวางแผนเข้าจับกลุ่มกระทั่งเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม ตุลาคม
อุ้ยแดงจริงครึ่งเลย
พบรถยนต์กระบะบรรทุกครับยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไฮลักซ์วีโก้สีบรอนทองทะเบียนบอยไม้พอผ่านห้าเจ็ดสามเจ็ดชัยภูมิผู้ใด มีหลังคาแบบ
อ๋อ
แคบนี่แหละปิดทึบเรียบร้อยเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านดังกล่าวจึงติดตามไปสังเกตการณ์มึงดูเป็นจังไดมาจังไดเพิ่นว่า
อืม อืม
ขณะนั้นคนขับรถยนต์ก็ต้องสงสัยก็ได้ขับเลี้ยวเข้าไปมาในซอยกลางหมู่บ้านก่อนจะเข้าไปจอดที่บริเวณหน้าโรงสีเข่าของหมู่บ้านนี่ละเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็รีบเปิดประตูลงจากรถแล่นนะครับด้วยความรวดเร็ว
เอ้า โอ้หัวโตแท้
หูตัวได้ว่าเจ้าหน้าที่ลักลัดไว้เพิ่นว่า
เออ
จันละจันจันละจันไปเจ้าหน้าที่ก็ไล่ติดตามไปกับบ่ได้ครับเนื่องจากว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายเนื่องจากว่าบ่รู้ว่าเลียดนำไปเขามีอาวุธปืนสวนมาบ่นะอืม
เอ้า อืม อืม
จึงรอกำลังมาสนับสนุนเด้
ครับ
จึงได้เข้าทำการตรวจค้นรถยนต์คันดังกล่าวพบว่าครับด้านหลังรถบรรทุกมีไม้พยุงแปรรูปจำนวนมากเลยแหละเอเล่เลยอืม
โอ้นี่แต่เขา
และจากการตรวจค้นในรถยนต์คันดังกล่าวครับไม่พบเอกสารสำคัญหรือของมีค่าใดๆ
อืม
ก็สอบถามเมืองชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับบ่มีผู้ใด บ่แสดงความเป็นเจ้าของของรถไม้พยุงแล้วครับบัดนี้
อืม ไม่ค่อยอะก็บ่ว่าล่ะ
<laughs> ไอ้จึงดูไปแม่เจ้า
บ่
<laughs> จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางครับมาตรวจโดยละเอียดที่สถานีเรือบึงกาฬพบว่าเป็นไม้พยุงแปรรูปจำนวนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ท่อนกลมและกระเหลี่ยม
อืม
รวมปริมาตรอยู่ที่ สองจุดเก้าสี่ ลูกบาศก์เมตรหากนำข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านนี่ครับจะมีมูลค่ามากกว่าหนึ่งล้านบาท หลังแถลงข่าวก็ได้นำของกลางทั้งหมดครับส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบุงคล้าเพื่อทำการสืบสวนสอบสวน เจ้าของมาดำเนินคดีต่อไป อันหนึ่งคือเมื่อวันที่สองวันที่ผ่านมาพนักงานนาวาเอกนาวาโทนะครับการันมินวงหัวหน้าเรือสถานีเรือบึงกาฬนี่เพื่อนว่าพร้อมพวกก็ได้ตรวจยึดกัญชาอัดแท่งที่เรานำเสนอไปเนาะ หุ้มด้วยกระดาษฟอยล์สีทองแล้วก็หุ้มด้วยถุงพลาสติกจำนวนที่สามร้อย สิบแท่งเอ่อ บริเวณที่ริมน้ำโขงบ้านหอคำตำบลหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬโดยมีชายฉกรรจ์สามถึงสี่คนนะครับแบกกระสอบปุ๋ยหุ้มห่อด้วยถุงสีดำขึ้นมาจากเรือที่จอดอยู่ริมตลิ่งโขงนี่ละ
อืม
เจ้าที่ก็ซุ่มอยู่ก็ได้ทำการจับกลุ่มกันไปแต่ทั้งเบิดครับก็ได้แล่นหนีฝ่าความมืดไปด้วยความชำนาญเส้นทาง
โอ้
พร้อมกับเรือที่จอดอยู่ก็ได้ขับหนีไปยังฝั่งสปปลาวอย่างรวดเร็ว
คล่องแคล่ว อ่าคือคล่องแคล่วแท้
เมียนก็เลยทำการตรวจยึดส่งที่สถานีตำรวจภูธรหอคำนะครับดำเนินการ ตามกฎหมายต่อไป
สนับสนุนโดย Fast Grow โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช Fast Grow ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้